สิ่งที่จะพูดหลังจากนี้นะคะก็ ต้องบอกก่อนว่า ไม่ได้มีสคริปต์แต่อย่างใดนะคะ ไม่ได้ถามครูด้วยว่ามีเวลาให้กี่นาที ตื้นตันมากๆค่ะ จริงๆตอนแรกคิดว่าจะไม่ร้องไห้นะคะเพราะว่า ตอนซ้อม ร้องไปเยอะแล้ว โอเค กว่าจะมาเป็นอิงฟ้าที่ยืนอยู่บนเวทีนี้นะคะจริงๆคือ สตอรี่ที่จะต้องขอบคุณ ผู้ที่มีพระคุณมีเยอะมากๆจริงๆถ้าหากว่า สิ่งที่จะพูดหลังจากนี้นะคะตกหล่นใครไปต้องขออภัยจริงๆนะคะ ขอบคุณเพื่อนเลยนะคะที่ทำให้ฟ้ามีความกล้า ที่จะประกวดนางงามจากคนที่เรารู้สึกว่าเรา ไม่เหมาะสมที่จะเป็นแบบอย่าง หรือว่าจะเป็นนางงามได้ ขอบคุณ พี่เลี้ยงนะคะที่ เริ่มสร้างอะไรหลายๆอย่างมาด้วยกัน นะคะ แล้วก็ จุดเริ่มต้นของอิงฟ้ามหานครนะคะต้องขอบคุณพี่แอมนะคะ พี่ดีกรุงเทพมหานคร ที่ ทำให้มีอิงฟ้ามหานครเกิดขึ้น และต่อมานะคะก็ ต้องขอบคุณบอสณวัฒน์นะคะแล้วก็ขอบคุณมัมมี่เทเลซ่า ขอบคุณทีมงานมิสแกรนด์ทุกคนที่ ทำให้มีอิงฟ้ามหาชนในวันนี้ ขอบคุณที่มองเห็น อะไรหลายๆอย่างที่ วันนี้ปีที่แล้วหลายๆคนอาจจะไม่ได้เห็น แอบไปเห็นนะคะตอนที่ ได้ตำแหน่ง มีคลิปที่เป็นเสียงหู แต่ก็ต้องขอบคุณสำหรับ หลายๆคนที่ ไม่ได้ยอมรับในวันนั้นทำให้ฟ้ามีแรงผลักดันที่จะ พัฒนาตัวเองให้ทุกคนรู้สึกแล้วก็ สัมผัสได้ว่า อิงฟ้าวราหะนี่แหละคือคนที่เหมาะสมที่สุดสำหรับ Miss Grand Thailand 2022 ค่ะ ต้องขอบคุณทุกดราม่าทุกคำติทุกคำชม ฟ้าจะไม่รู้เลยว่าตัวเองต้องพัฒนาอะไรบ้างถ้าหากว่าฟ้าไม่เจอสิ่งเหล่านี้ ไม่เคยโกรธจริงๆจังๆเวลาที่เราเห็น ข่าวดราม่าหรือว่าดราม่าต่างๆในกลุ่มนางงาม ไม่เคยโกรธจริงๆจากใจนะคะเพราะเรารู้สึกว่า มันยิ่งทำให้ฟ้าอยากพิสูจน์ตัวเองและการเวลาตลอดระยะเวลา1 ปีก็ทำให้ฟ้ามีวันนี้ ขอบคุณดราม่าทุกๆ5 ทุ่มนะคะ ช่วงประกวด5 ทุ่มจริงๆค่ะ
ใครได้เห็นคลิปนี้แล้วต่างก็น้ำตาซึมไปตามกันนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับอุ้มทวีพรที่สามารถคว้าตำแหน่ง มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2023 ไปได้อย่างสำเร็จ แล้วก็เธอก็จะมีการเดินทางเป็นตัวแทนของประเทศไทยในการเข้าประกวดบนเวที มิสแกรนด์ อินเตอร์เนชั่นแนล ที่จะมีการจัดขึ้นในเดือนตุลาคมนี้นะคะ อย่างที่บอกค่ะ อิงฟ้าได้มีการอำลาตำแหน่งหลังจากที่ครองตำแหน่งมาเป็นระยะเวลา 1 ปี โดยเธอบอกว่าฝังใจคลิปคนร้องโห่ตอนได้มงกุฎ โดยเธอได้กล่าวว่าย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้ว หลังจากที่ได้รับตำแหน่งชนะเลิศ เวลานั้นเธอได้ยินเสียงโห่ของคนที่ไม่เห็นด้วย แต่สิ่งเหล่านั้นผลักดันทำให้เธอมีวันนี้ ในระยะเวลา 1 ปีทำให้เธอได้พิสูจน์แล้วว่าเธอคือคนที่เหมาะสมที่สุดกับตำแหน่ง มิสแกรนด์ 2022 ขอบคุณเพื่อนที่ทำให้มีความกล้าในการประกวดนางงาม จากที่เคยคิดว่าตัวเองไม่เหมาะสม ขอบคุณพี่เลี้ยงที่สร้างอะไรมาด้วยกัน ขอบคุณที่ทำให้มีอิงฟ้ามหาชน ขอบคุณบอสและทีมงานที่ทำให้อิงฟ้า ขอบคุณที่มองเห็นอะไรหลายอย่างในวันนี้ในปีที่แล้ว ที่หลายๆคนอาจจะมองไม่เห็น แล้วก็ในขณะที่พูดก็มีการร้องไห้ออกมานะคะ แล้วก็บอกว่าแอบไปเห็นคลิป ตอนได้ตำแหน่ง เป็นคลิปที่มีแต่เสียงโห่ แต่ก็ต้องขอบคุณหลายคนที่ไม่ยอมรับในวันนั้น ทำให้ฟ้ามีแรงผลักดัน ทำให้ทุกคนสัมผัสได้ว่าอิงฟ้านี่แหละ คือคนที่เหมาะสมที่สุดกับตำแหน่ง มิสแกรนด์ 2022 แล้วก็มีการ พูดเพิ่มอีกนะคะว่านางงามร้อยดราม่าไม่เกินจริง ทำอะไรดราม่าง่ายมากๆ ขอบคุณที่สามารถปล่อยวางและเข้มแข็งได้ และขอทิ้งท้ายไว้ด้วยเพลงที่แทนความเป็นตัวเอง จากที่คิดว่านักร้องคือนักร้องเป็นอะไรไม่ได้มาก แต่ฟ้าพิสูจน์แล้วว่าไม่ว่าคุณจะคืออาชีพอะไร คุณสามารถทำอะไรหลายๆอย่างได้ในเวลาเดียวกัน แล้วก็มีการหลั่งน้ำตาออกมานะคะ ก่อนที่จะร้องเพลงนักร้องบ้านนอกค่ะคุณผู้ชม เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ติดตามอิงฟ้าจะเห็นนะคะว่าตลอดระยะเวลา 1 ปีกับตำแหน่ง มิสแกรนด์ ไทยแลนด์ 2022 เธอนั้นสามารถที่จะพิสูจน์หลายๆอย่างให้ทุกคนได้เห็นว่าเธอนั้นทำสำเร็จ และกลายเป็นอิงฟ้ามหาชนในใจของใครหลายๆคนในวันนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบค่ะ